ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวพามาทานส้มตำเจ้านะคะส้มตำเจ้านะคะ ส้มตำของเจ้านะคะเจ้าในเชียงใหม่ ส้มตำนะคะตำยำจบในครกเดียวนะคะยำเขาก็ยำในครกนะคะ ยำก็ยำในครกตำก็ตำในครกนะคะพี่น้องนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะสี่แยกปอยหลวงนะคะสี่แยกปอยหลวงหมู่บ้านหนองประทีปเช่นเคยนะคะ พี่น้องที่อยู่ FC ที่อยู่เชียงใหม่นะคะแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ส้มตำเจ้านะคะก็มีขนมจีนด้วยนะคะ
ขนมจีนแถมขนมจีน
แถมขนมจีนด้วยโอ้โหแถมขนมจีนนะคะ FC ป้าแบมนะคะมาซื้อนี่แถมขนมจีนทุกท่านเลยนะคะ มารู้จักเชฟทับทิมหน่อยนะคะเชฟทับทิมนะคะเจ้าของร้านส้มตำเจ้านะคะสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
อร่อยบอกต่อค่ะรับรองความแซ่บ
ค่ะ
แซ่บเวอร์อลังการ
เปิด กี่โมงนะคะเปิดกี่โมง
บ่ายโมงถึง 2 ทุ่มค่ะ
บ่ายโมงถึง 2 ทุ่มนะคะ เมนูนี่ส่วนมากนี่เมนูอะไรบ้างคะ
ปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้านะคะ
ปูปลาร้าตำไทยมีทุกตำอะค่ะใส่หมูยอใส่หมูยอไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า
ค่ะ ส้มตำไทย มีทุกตำนะคะหมูยอ ค่ะ
มีปลากรอบมีแคบหมู
ค่ะ
มีกุ้งสดค่ะ
อ๋อมีกุ้งสดด้วยนะคะ ราคานี่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ปูปลาร้า35 บาท
ค่ะ
ใส่ของเพิ่มนะคิดตามราคาไม่บวกเพิ่มค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะนะคะแล้วก็มีเยอะแยะเลยนะคะ มี เครื่องครบวงจรนะคะ โอ้โหมีกุ้งด้วยนะคะพี่น้องมีกุ้งด้วยค่ะ ตัวดินนะคะ ครบวงจรนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ นี่เชฟมาจากชลบุรีนะคะเป็นเชฟมาจากชลบุรีนะคะ เชฟทับทิมนะคะมาจากชลบุรีนะคะ ที่เข้ามาจากชลบุรีนะคะก็ FC นะคะที่อยู่เชียงใหม่ก็ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านส้มตำเจ้านะคะตำยำจบในครกเดียวนะคะ ค่ะขอบคุณเชฟทับทิมมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ